ลืมรหัสผ่านเข้าสู่ระบบนะคะ ในระบบรับสมัคร admission.rmutsv.ac.th ของมทรศรีวิชัยนะคะ มาดูกันว่าต้องทำยังไงนะคะ ไปที่ลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบค่ะ เลือกที่ปุ่มเมนูเข้าสู่ระบบนะคะ หลังจากนั้นค่ะกดปุ่มลืมรหัสผ่านค่ะสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านนะคะ แล้วเขาก็จะให้เรากรอกเลขบัตรประชาชนนะคะ เพื่อที่ระบบจะได้ทำการส่งรหัสผ่านใหม่ไปยังอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่มขอรับรหัสผ่านนะคะ แล้วก็เข้าไปตรวจสอบในอีเมลว่ามีข้อมูลส่งเข้ามาไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าในกล่องจดหมายไม่มีอีเมลเข้านะคะ ให้ไปดูที่ถังขยะหรือ junk mail นะคะสำหรับใครนะคะที่อีเมลไม่เข้าจริงๆ อาจจะเป็นเพราะเรากรอกอีเมลผิดไว้นะคะ ตอนที่ว่าเราลงทะเบียนเข้าใช้งานนะคะ ก็ให้โทรไปตามเบอร์นี้เลยค่ะ เบอร์ด้านล่างนะคะ หรือถ้าเกิดว่าโทรไม่ติดหรือว่าอยู่นอกเวลาทำการนะคะ ให้น้องเลือกที่ปุ่ม Facebook นะคะ งานรับสมัครนักศึกษาใหม่นะคะ แล้วก็ทำการแจ้งแอดมินไว้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ